สวัสดีนักลงทุนที่รัก เว็บไซต์ติดต่อกับคุณ GURU.Markets ขอบคุณมากสำหรับการชมวิดีโอรีวิวของเรา ผู้ชมที่รักฉันขอให้คุณชอบวิดีโอนี้ สิ่งที่คุณต้องการมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาโครงการ GURU.Markets ตอนนี้เราจะพิจารณาตัวชี้วัดหลักขององค์กร B. Riley Financial Incorporated Ticker RILY การตรวจสอบนี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท B. Riley Financial Incorporated อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Exchange มีบริษัท ห้าสิบ แห่งมีส่วนร่วมในการเปรียบเทียบ ซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท ต่อไปอีกเล็กน้อยเราจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละพารามิเตอร์ หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถศึกษาพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทที่เป็นปัญหาได้ละเอียดยิ่งขึ้น คุณสามารถดูฐานข้อมูลพร้อมการแบ่งประเภทของ ticker ได้โดยใช้ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ โปรดแชร์ลิงก์ไปยังปัญหานี้กับเพื่อนของคุณ ขอบคุณมากสำหรับการโพสต์ซ้ำรวมถึงการสนับสนุนอื่นๆทั้งหมดนี้ช่วยได้จริงๆ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท B. Riley Financial Incorporated มูลค่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง พันล้านดอลลาร์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ B. Riley Financial Incorporated มีส่วนแบ่งร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปด และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ B. Riley Financial Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่ เมื่อเปรียบเทียบหุ้นในตลาดหลักทรัพย์และมูลค่าตามบัญชีเราจะเห็นดังนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง B. Riley Financial Incorporated ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดคือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง สองเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของประเภทย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน การประเมินบริษัททั้งหมด B. Riley Financial Incorporated จะถูกนำเสนอในตอนท้ายของวิดีโอ โปรดทบทวนตรรกะของการวิเคราะห์ให้ครบถ้วน บริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษามีหนี้ สองจุดสี่สี่ห้า พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามงบดุลคิดเป็นร้อยละ แปดร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่ง ของเงินทุน ส่งผลให้ระดับหนี้สินทางการเงินของบริษัทแย่มาก ลบสองคะแนน ยอดคงเหลือของราคาตลาดของบริษัทต่อกำไรคือศูนย์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด ซึ่งแย่กว่าหมวดย่อยมาก การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อผลกำไรเปรียบเทียบกับหมวดย่อย แย่มาก ลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ลบแปดสิบหกล้านดอลลาร์ ไม่ทราบผลประกอบการที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้า นี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากสำหรับบริษัท การประเมินผลกำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน ราคาของบริษัทต่อยอดรายได้คือ ศูนย์จุดแปด ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สามจุดสอง และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินอัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี หนึ่งคะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากสำหรับบริษัท การประเมินรายได้ในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ของเรา ในกรณีนี้กรุณาติดตามช่องของเราและคลิกที่กระดิ่ง ฟรีสำหรับคุณคุณจะเป็นคนที่จะช่วยเผยแพร่ช่องนี้อย่างมาก ขอบคุณมากสำหรับการสมัครของคุณ อัตรากำไรขั้นต้นคือ ลบ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดแปด การประเมินชายขอบเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ยอมรับได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรประเภทย่อยคือร้อยละ หนึ่งจุดสองสามเก้า ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง ห้าร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ข้อเท็จจริงนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าตลาดปัจจุบันขององค์กร B. Riley Financial Incorporated ค่อนข้างเป็นการดูถูกดูแคลน จำนวนเงินทุนตลาดสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทเท่ากับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และสำหรับหมวดหมู่ย่อย สามล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานขององค์กรคือร้อยละ แปดสิบห้าจุดหก การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งการขายต่อพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ หกแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย หนึ่งล้านสามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ร้อยละ หกสิบหกจุดหนึ่ง โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง นี่เป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงของการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ เจ็ดสิบเก้า ให้กับบริษัท B. Riley Financial Incorporated ในหมวดย่อยระดับนี้จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ ห้าสิบ โดยเฉลี่ยแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีมูลค่าต่ำกว่าหลักทรัพย์ของบริษัท B. Riley Financial Incorporated เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท B. Riley Financial Incorporated และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท B. Riley Financial Incorporated มีพลวัตร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสาม เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ ยี่สิบจุดหก สิ่งนี้ไม่ได้พูดอะไรที่ชัดเจนแต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ผลลัพธ์รวมคือ ลบเจ็ดจากสิบคะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดสอง คะแนน หากมองอย่างกว้างๆภายในตลาดโดยรวม เราเห็นว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดคือ ศูนย์จุดสาม จุด เทียบกับคะแนนของบริษัทลบเจ็ดคะแนน B. Riley Financial Incorporated มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ลิงก์ไปยังตารางคำสั่งซื้อในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้นและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด โดยอ้างอิงจากการประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัท B. Riley Financial Incorporated GURU.Markets ที่เปิดออเดอร์เพราะ B. Riley Financial Incorporated บริษัทประเภทย่อยที่มีมูลค่าสูงเกินไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบและใช้งานข้อมูลและระบบอ้างอิงครับ GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลกจริงๆ